ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของท่านนั้นยังคงได้รับแรงขับเคลื่อน ได้แรงเสริมพลังบวกจากดาวพฤหัสที่เพิ่งโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปภายในวันที่ 30 เมษายนนั้น ยังคงส่งผลทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในทิศทางที่ดี และยิ่งภายในเดือนพฤษภาคมก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ ซึ่งทั้ง3ดาวใหญ่นี้มีการโคจรปรับตำแหน่งกันภายในเดือนนี้ นั่นก็เท่ากับว่าดวงดาวทั้งหมดค่อนข้างที่จะมีผลกับดวงชะตาของชาวราศีมิถุน แต่โดยรวมแล้วดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีทิศทางหรือมีแนวโน้มอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมาก สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำหรับชาวราศีมิถุนเลยก็ว่าได้สำหรับเดือนนี้ท่านค่อนข้างจะพบเจอกับการติดต่อประสานงานหรือแม้แต่การต่อรองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆภายในเดือนนี้ท่านค่อนข้างจะพบเจอมากเป็นพิเศษ แต่ดูแล้วแนวโน้มดวงชะตาของท่าน ท่านค่อนข้างที่จะอยู่ในฝ่ายที่ชนะ ในฝ่ายที่กำชัยเหนือคนอื่นอย่างแน่นอน ซึ่งหากจะพูดถึงด้านการงานของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้น งานของท่านในช่วงเดือนนี้ งานประจำงานหลักที่ท่านทำอยู่นั้นชาวราศีมิถุนจะเริ่มรับรู้ท่านจะเริ่มสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ชาวราศีมิถุนท่านจะเริ่มมีชื่อเกี่ยวข้องกับงานสำคัญสำคัญตัวท่านนั้นจะมีการถูกพูดถึงจากหัวหน้าหรือผู้ที่สำคัญในองค์กรอยู่บ่อยครั้งซึ่งหลายครั้งชาวราศีมิถุนก็ยังคงจะได้สัมผัสกับงานพิเศษงานแปลกใหม่หรือเป็นการบุกเบิก การได้เข้าร่วมประชุมในเรื่องสำคัญสำคัญอยู่บ่อยครั้ง และงานอะไรที่ชาวราศีมิถุนนั้นเคยตั้งใจที่อยากจะทำหรือเป็นงานที่ถนัด ต่อจากนี้ไปท่านจะมีเกณฑ์ได้สัมผัสมีเกณฑ์ได้ทดลองได้จับงานเหล่านั้นก็ถือว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอนาคตของชาวราศีมิถุนนั้น ค่อนข้างที่จะมีการพัฒนามีการปรับเปลี่ยนงานหรือแม้แต่เกณฑ์การงานของท่านจะก้าวไปอยู่ในจุดที่เรียกว่ามั่นคงได้อย่างแน่นอนแต่ตัวแปรสำคัญที่จะทำให้งานของท่านเกิดปัญหาต่างๆได้นั้น ก็คือตัวของชาวราศีมิถุนเอง ท่านต้องระมัดระวังและให้ความสำคัญกับข้อนี้เป็นพิเศษ ชาวราศีมิถุนโดยบุคลิกแล้วท่านเป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองอย่างมาก และตัวท่านนั้นค่อนข้างเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ ท่านต้องระวังอารมณ์ของตัวเอง การพูดการจาอะไรท่านต้องระมัดระวัง จะสร้างปัญหาจะทำให้เกิดอุปสรรคเกิดขึ้นกับตัวท่านได้เช่นกัน ซึ่งหากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว การงานของท่านที่ดีๆอยู่นั้น มีเกณฑ์ที่จะสะดุด มีเกณฑ์ที่จะติดขัดได้เช่นกัน ก็ขอให้ท่านระมัดระวังและให้ความสำคัญกับข้อนี้เป็นพิเศษ ด้านการเงินของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม การเงินของท่านหากผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ปี 2567 มาแล้วนั้น กราฟการเงินของชาวราศีมิถุนนั้นจะปรับตัวอยู่ในช่วงขาขึ้นทันที และยิ่งในเดือนพฤษภาคม การเงินของท่านนั้นจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนที่ไม่ใช่งานประจำก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในทุกๆเดือน เป็นเงินที่ได้จากความสามารถของท่าน ชาวราศีมิถุนนั้นเป็นคนที่ชอบคิด ชอบทดลอง ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆ จึงทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะมองเห็นโอกาส ค่อนข้างที่จะพบเจอกับโอกาสต่างๆที่แตกต่างจากคนอื่น พบเจอจังหวะในการทำเงินสร้างรายได้อยู่บ่อยครั้ง แต่บางอย่างชาวราศีมิถุนท่านก็คงต้องปล่อยผ่านออกไปบ้าง เพราะชาวราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะทำงานมากเป็นพิเศษ ไม่ค่อยมีเวลา งานที่มีอยู่ก็ค่อนข้างที่จะล้นมือ แต่เชื่อว่าหากชาวราศีมิถุนสามารถบริหารเวลาได้ ชาวราศีมิถุนก็จะอาศัยโอกาสและจังหวะต่างๆ สามารถทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอน แต่ทุกอย่างจะเกิดจากความสามารถของท่าน ทุกอย่างจะเกิดจากไอเดียความคิดความอ่านของท่าน ก็เชื่อว่ายากที่จะมีคนลอกเลียนแบบ หรือยากที่จะมีคนทำตาม ชาวราศีมิถุนนั้น หากมีความเพียรมานะอดทน และตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เชื่อว่าความสำเร็จด้านการงานหรือแม้แต่ความสำเร็จในด้านการเงินนั้น ไม่ไกลเกินเอื้อมกับชาวราศีมิถุนอย่างแน่นอน สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้ ท่านต้องดูแลสุขภาพของท่านให้ดีมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็อย่าหักโหมจนเกินไป ท่านควรที่จะหาเวลาพักผ่อนบ้าง หรือแม้แต่การใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวการดื่มการสังสรรค์ต่างๆท่านต้องระมัดระวังระวังจะมีอาการของโรคต่างๆหรือแม้แต่อาการของโรคประจำตัวมีเกณฑ์จะเกิดกำเริบขึ้นมาได้ในช่วงเดือนนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีและสำหรับชาวราศีมิถุนท่านใดที่มีการทำงานที่ต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา หรือแม้แต่ตัวท่านต้องมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆก็ขอให้ท่านระมัดระวังโรคระบาดประจำท้องถิ่นหรือแม้แต่โรคระบาดตามช่วงฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดโรคไข้เลือดออกต่างๆท่านต้องระมัดระวังให้ดีมีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะเจ็บป่วยได้ภายในเดือนนี้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังและให้ความสำคัญกับข้อนี้เป็นพิเศษ สำหรับดวงด้านความรักของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้น ชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นเป็นราศีที่มีเสน่ห์ในตัวเองอย่างมาก เรื่องเสน่ห์นี้ถือว่าเด่นอย่างมากสำหรับชาวราศีมิถุนนั่นก็คือคำพูดคำจามีคำพูดเป็นสาริกามีวาจาลิ้นทองคนจะหลงไหลเพราะคำพูดของท่าน แต่ชาวราศีมิถุนจุดแข็งก็คือการพูดการจาการเจรจาต่างๆคนจะคล้อยตามคนจะหลงไหลในคำพูดของท่านก็ถือว่าวาจาของท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก แต่จุดอ่อนของท่านนั้นก็คือความรู้สึกต่างๆ ท่านสามารถพูดให้คนอื่นหลงคารมท่านได้ แต่ตัวของท่านนั้นก็มีความรู้สึกอ่อนไหวง่ายเช่นกัน หากท่านเจอคนที่ดีคนที่จริงใจคนที่หวังดีกับท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่หากท่านไปเจอกับคนที่คิดจะเอาเปรียบคนที่ตั้งใจเข้ามาหลอกลวงท่าน ชาวราศีมิถุนท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดจากความลุ่มหลงความเสน่หาได้เช่นกัน และในเดือนพฤษภาคมชาวราศีมิถุนท่านก็มีเกณฑ์มีโอกาสสูงมากหรือมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับคนที่เข้ามาดูใจในช่วงเดือนนี้ได้เช่นกัน ก็ขอให้ท่านระมัดระวังความรักเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สวยงามแต่ท่านก็ต้องอยู่ในขอบเขตระวังความรักจะลุ่มหลงจะทำให้ท่านนั้นปิดหูปิดตาระวังจะเสียเงินเสียทองเสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับก็ขอให้ท่านระมัดระวังเอาไว้ สำหรับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้น ชาวราศีมิถุนท่านควรที่จะสวดมนต์บทบูชาพระประจำวันเกิดของท่าน เพื่อเป็นการเสริมดวง เป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ท่านจะได้แคล้วคลาด อุปสรรคต่างๆจะมาลายหายไป จะพบเจอกับสิ่งที่ดี จะพบเจอกับเรื่องที่เป็นมงคลจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้นทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ซึ่งทุกการติดตามนั้น เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือเวลาที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนั้น จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ